สวยๆบรรยากาศดี มาช่วงนี้ มาช่วงนี้เป็นช่วงที่หนึ่งลดราคา
ใช่ครับลูกค้าน้อย
มีนา มีนาเนาะ
ใช่
เดือนที่แล้วเยอะไหม
อ่าเดือนที่แล้วอ่าเยอะนิดนึงครับป๋าแต่ว่าต้นต้นประมาณอ่าต้นต้นกุมภาพันธ์ประมาณสักวันอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
อืม
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงพฤหัสนี่ก็อ่าแทบจะไม่ค่อยมีครับ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นช่วงไม่ใช่วันหยุดเลย
แต่ว่าถ้าเป็นเดือนมีนานี่ก็คือแบบมันเป็นช่วงหน้าร้อนไงป๋าก็เลยแบบไม่มีค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีคน
อืม อ๋อ เขาจะมาช่วงอากาศหนาวๆที่มีไอ ตอนตอนตอนเช้ามีไหมไอ
ใช่ อ่าช่วงนี้ไม่แทบเอ่อแทบจะไม่ค่อยมีครับป๋าแต่ว่าก็บางวันก็มีครับ
อ๋อ
บางวันก็คือแบบมีบนผิวน้ำเล็กน้อยป๋าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าวันไหนที่ตอนเย็นตอนแบบตอนค่ำๆนี่แบบอากาศแบบเย็นผิดปกติก็คือช่วงเช้าๆหมอกจะเยอะครับ
อืม อืม ตอนนี้อากาศก็ก็เย็นอยู่เนาะ เย็นอยู่ น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าองศา
ที่ฟังผมก็เยอะนะป๋าแต่ว่าอ่าตรงนั้นมันจะเงียบนิดนึงครับเพราะว่าส่วนมากอ่าช่วงที่มันไม่มีลูกค้าก็คล้ายๆเหมือนแบบอ่าเงียบกริบเลยครับ
อืม อืม
แต่ว่าตรงนั้นจะก็จะประมาณห่างกันองศาสององศาประมาณนี้แหละ
แต่ชา ชาอร่อยมาก ชาอร่อยมาก สวยสวยสวย เรือก็จะจะเป็นของของไอ้รีสอร์ทใครรีสอร์ทเราใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นรีสอร์ทของอ่านีฮาว
เอาอันนี้ของหนีฮาว
ใช่
อันพวกนั้นเขาก็จะเป็นของเขา
ใช่ครับอย่างเช่นอ่ารีวายที่โคมไฟแดงๆเนี่ยป๋าจะเป็นของรีวายครับตรงที่อ่าตรงนี้ก็จะเป็นของรีวายเหมือนกันครับเพราะตรงนี้จะเป็นคูน้ำของ
อ่า
รีวายครับป๋า
อ่า
ที่จริงอ่าชื่อว่าคูน้ำก็คือเป็นของรีวายนั่นแหละครับป๋าแต่ว่าแค่แบบเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ